ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมก็คลิปนี้เราอยู่กันในเกม palworld ซึ่งจะเป็น ช่วงของแนะนำ mod นั่นเอง แต่ว่าคำเตือนเหมือนเดิมนะผมการใช้ mod อาจจะทำให้คุณ เล่นได้สนุกน้อยลง เหมาะสำหรับคนที่ เล่นเบื่อเบื่อแล้วอยากหาอะไรสนุกสนุกทำอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะก็สำหรับ mod ตัวนี้ที่จะมาแนะนำก็คือ mod Carry Weight นะครับผมซึ่ง ตรงตัวเลยก็คือเพิ่มความจุของน้ำหนักเรานั่นเองนะ ไหนดู before สิ before ไหน before 300 ครับผม after 1,000 เพราะฉะนั้นคุณก็จะเอา stat ของเราเนี่ยไปอัพอย่างอื่นได้ อัพโจมตี อัพเลือด อัพอะไรได้เนาะ ส่วนน้ำหนักเราก็จะปล่อยไปเผื่อสำหรับใครที่หงุดหงิดเวลาเอ้ย ขนแร่ขนอะไรอย่างเงี้ยก็น้ำหนักเกินตลอดเลยหงุดหงิดจังเลยเว้ยไม่ชอบเลยตรงฟีเจอร์ตรงนี้อะไรอย่างงี้เนาะก็ลองลง mod นี้ดูครับผมก็เดี๋ยวลงพร้อมกันเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ลงนะ requirement เหมือนเดิมครับผมต้องการUnreal Engine 4 Script System นี่ครับผมก็คือต้องการ ตัว UE4SS เหมือนเดิมครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยลง mod เกม palworld ไปดูคลิปนี้ก่อนครับผม คุณจะต้องติดตั้งตัวนี้ก่อนนะ นี่นะUE4SS คลิปนี้ไปดูคลิปนี้ของผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้ลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้คุณก็ไปดูคลิปนี้ก่อนแล้วติดตั้งคลิปนี้ให้เสร็จ ทำตรงนี้ให้เสร็จนะผมแล้วค่อยกลับมาดู คลิปนี้เหมือนเดิมมาทำต่อเหมือนเดิมครับผมก็ลุยกันเลยไม่มีอะไรครับผมง่ายๆใครที่เคยลงแล้วก็ง่ายเหมือนเดิม ผมแนะนำนะครับผมสำหรับ Game Pass เนี่ย มันก็จะต่างกันที่ โฟลเดอร์ครับผมนะ สำหรับใครที่ติดปัญหาเรื่อง Game Pass คุณก็ต้องไปดูว่าคุณติดตั้งไว้ตรงไหน แล้วก็คุณก็แค่เอาไปลงตรงนั้นมันต่างกันแค่ Steam กับ Game Pass มันก็ผมคิดว่ามันต่างกันแค่ที่อยู่อะ เนี่ย เห็นไหม ตรงนี้เอาลงตรงนี้ส่วนใครเป็น Game Pass คุณก็เอาลงตรงนี้แค่นี้ครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะโหลด palworld ใน Game Pass แล้วจะลองลงให้ดูนะครับผมนะ คือผมไม่รู้จะลงทำไมอ่ะมัน <laughs> มาลุยกันเลยไม่มีอะไรเนาะก็ขั้นแรกลงUE4SS ที่คลิปนี้ลงเสร็จปั๊บกลับมาดูนี่กด manual download เข้ามาตรงนี้ ก็ อ๋อต้องดาวน์โหลด2ตัวนะครับผมเนี่ย ต้องดาวน์โหลด2ไฟล์นะก็คือ เพิ่มน้ำหนัก ไฟล์เพิ่มน้ำหนักกับไฟล์ เฮ้ย อ๋อมันมี2ตัวครับผม แต่ไอเนี้ย อ๋อ ผมเข้าใจละ คือ mod เพิ่มน้ำหนักเขาจะมี2ตัว ให้คุณเลือกดู ให้คุณเลือกดูก็คือ อันแรก อันแรกเนี่ยที่มีเลข 1,000 กับ 250 ก็คือมันจะทำให้ default น้ำหนักของคุณกลายเป็น 1,000 นะ แล้วถ้าคุณอัพน้ำหนักปุ๊บ คุณก็จะเพิ่มได้อีกทีละ 250 คือปรับระดับอะครับผมเนี่ย นี่คือตอนแรกเนาะสำหรับใครที่เลเวล1เนี่ยก็คือคุณจะ 300 แต่ถ้าคุณลง mod ตัวเนี้ย สตาร์ทมาคุณจะได้ 1,000 ก็ช่วยให้เล่นง่ายขึ้นนะครับผม แต่ว่าไม่ได้โกงเกินไป ส่วนไฟล์ที่2เนี่ย remove item weight เนี่ยก็คือมันจะทำให้ไม่มีระบบน้ำหนักในเกมเลยครับผม คือไอเทมจะไม่มีน้ำหนักเลย เพราะฉะนั้นคุณจะขนน้ำหนักได้เท่าไหร่ก็ไม่สนใจ เพราะว่ามันไม่มีน้ำหนักเห็นไหมเพราะฉะนั้นผมแนะนำเอาอันนี้ดีกว่านะ <laughs> อันนี้ผมจะไม่ลองนะ ผมไม่ลองตัวนี้นะผม คุณนั่นลงเหมือนกันนั่นแหละ คุณแค่ดาวน์โหลดตัวนี้ไปลง แต่ตอนนี้เราจะโหลดตัวนี้แค่นั้นคือตัวนี้จะทำให้สตาร์ทมาเราจะน้ำหนัก 1,000 เลย ไปกดดาวน์โหลดเข้ามา manual download แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องนะ ไม่ต้องสนใจ เพราะเราลงตัวนี้แหละ ก็ดาวน์โหลดตัวนี้ ปึ๊ก กด slow download เหมือนเดิมครับผม ชึบ โอเค ผมได้มาละโอเค ก่อนนะ ก็แตกไฟล์ออกมาครับผม แตกไฟล์ นี่ก็จะได้มาเป็นนี้VUX weight capacity increase 1K กดเข้าไปแล้วก็จะเจอโฟลเดอร์ skip กับ enable ครับผม ถ้า เอ้ยต้องเอาโฟลเดอร์นี้แหละ แบบนี้ลงอีกที่หนึ่งแน่เลยอ่ะนะคุณดูวิธีลงโอเค ลงในโฟลเดอร์ mod ครับผม ก็คือปึ๊บดูตรงนี้ดีๆนะครับผม แตกไฟล์มาจะเห็นแบบนี้ กดกลับมาด้านหนึ่งชึกคือตรงนี้หน้านี้นะครับผม VUX weight capacity กด copy เลย copy เสร็จแล้วเข้าที่ Steam คลัง Power คลิกขวาครับผม แล้วจัดการเปิดหาไฟล์ภายในเครื่องเนาะปึ๊กที่อยู่นี้ก็เข้าที่ Pal Binary Win 64 แล้วก็ mod ครับผม วางตรงนี้เลย ปึ้ง ก็จะอยู่นี้ แค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยละ เสร็จ ไปลุยกันครับผม ลองดูซิว่าได้ไหมผมต้องดูที่ ก็คือถ้าลงสำเร็จคุณสร้างตัวใหม่มา หรือว่าตัวเดิมนี่แหละ ก็คือ stat เริ่มต้นเขาจะต้อง 1,000 เนาะ เดี๋ยวผมดูซิว่ามีตัวที่ตัวนี้ไม่ได้ มันเลเวล 5 5ก็ได้ก็ดูเพราะเรายังไม่ได้อัพ stat หรือเปล่า อ่ะโอเค นี่ตัวใหม่นี่ครับผมก็ 1,000 point เดี๋ยวผมกด เพิ่มปึ้งนี่แต้มละ250หวานเจี๊ยบอะแบบเนี้ย คือมันจะไปลำบากช่วงคุณทำเหมืองแร่ครับผมเนาะ เป็นเวลาโอนย้ายแร่โอนอะไรอย่างเงี้ยมันใช้น้ำหนักโคตรเยอะเลยแล้วก็ เอาง่ายคือ save หลักผมอะผม stat ผมนะอัพแค่น้ำหนักอย่างเดียวเลยนะอย่างอื่นผมไม่ได้อัพเลยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณก็เล่นได้สนุกยิ่งขึ้น คุณก็อาจจะยิงแรงขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นเพราะมี ไว้ไปอัพโจมตีอัพอะไรเนาะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้ กับ mod เกี่ยวกับการใช้น้ำหนักเนาะก็จะมี2แบบคือ แบบแรกที่แนะนำให้ใช้ก็คือ mod ตัวนี้เพิ่มน้ำหนัก default เพิ่มน้ำหนัก เริ่มต้นของตัวละครให้เป็น 1,000 จากนั้นคุณจะอัพไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่อัพ1แต้มได้250ส่วน mod อีกตัวหนึ่งเนี่ย ที่มีให้เลือกใช้ก็คือ ตัวนี้ remove item remove item เนี่ยเขาก็จะทำให้ไอเทมเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักเลยนะ แล้วก็ สิ่งสำคัญคือตัวนี้ ใช้บน Dedicate ได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ใช้ได้บนทั้งบน Dedicate แล้วก็ทั้ง Single Player แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า ต้องใช้ได้เนี่ยคือเราสามารถใช้ได้เลยหรือวะ หรือว่าต้องเป็นเจ้าของเซิร์ฟลงถึงจะใช้ได้ ไปลองกันเองครับผมผมไม่ได้เล่นกับคนอื่นนะเลยไม่รู้นะก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับผมสำหรับ mod เพิ่มน้ำหนักนะก็ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ